หนิงปณิตาโผล่คอมเมนต์แต๊งค์พงศกรหลังโพสต์เหน็บแรงทนายขยะ ล่าสุดวันที่ 26 เมษายน แต๊งค์พงศกรได้โพสต์รูปภาพที่ระบุข้อความว่าด่าคนอื่นหิวแสงดูตัวเองก่อนไหมแทนหน้ามารับเป็นทนายคดีดังแต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยให้คำปรึกษาคุณแม่ภาษาอะไรถึงโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิมอวยแต่ตำรวจด่าผู้มีคุณูปการต่อประเทศ #ทนายขยะนอกจากนี้ยังระบุแคปชั่นอีกว่าคุณหญิงหมอท่านมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองเคยไปทำงานช่วยชาวบ้านตำรวจและทหารที่3จังหวัดชายแดนใต้มาหลายปีทนายจุกรูไปด่าคุณหญิงหมอเพื่ออะไรคดีแตงโมไม่ใช่แค่เรื่องของมึงกับแม่แตงโม2คน คนอื่นๆเขาก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นความรู้สึกและการทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนก็ไม่ใช่เรื่องของมึงคนไทยทั้งประเทศก็มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์มีสิทธิ์ตั้งข้อสงสัยและเรียกร้องความถูกต้องและโปร่งใส #ทนายขยะ #กล้าฟ้องปะล่ะทั้งนี้ภายหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีผู้คนเข้ามากดถูกใจและแสดงความคิดเห็นถึงโพสต์ของแต๊งพงศกรเป็นจำนวนมากซึ่งหลังจากนั้นผู้จัดชื่อดังอย่างหนิงปณิตาก็ได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์แต๊งพงศกรหลังโพสต์เหน็บแรงทนายขยะโดยเธอนั้นก็ได้คอมเมนต์ทันทีว่าโอ๊ยกลับมาถึงก็มีเรื่องตามต่อเลยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ